สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆน,นะคะมาทําเมนูไก่บ้านนึ่งสมุนไพรค่ะล้างทําความสะอาดนะคะสับเป็นชิ้นๆเนาะล้างด้วยเกลือได้หลายรอบเลยนะคะแม่ก้อยก็ล้างเกลือประมาณสองรอบเนาะเพื่อดับความคาวของไก่นั่นเองนะคะเราก็ล้างไปเรื่อยๆแบบนี้เลยล้างน้ําทั้งหมดประมาณ 3- 4มน้ํานะคะทุกคนแล้วก็นะคะเดี๋ยวเราจะมาตาพริกแกงกันนะคะเมนูนี้ก็คือไม่ได้ทําทานนานแล้วเนาะเป็นอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะที่ชอบมากๆคือทำมา อะไรก็อร่อยทุกครั้งเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมนะคะทุกคนม่ก็ใช้เป็นพริกแห้งนะแล้วก็จะมีหัวข่านะคะมีตะไคร้ค่ะมีใบมะกรูดนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะเสร็จแล้วก็โขบแบบนี้เลยนะคะทุกอย่างรวมกันเนาะก็จะไม่โขบจนละเอียดมากนะคะจะตาพอหยาบๆก็พอนะนี่ประมาณนี้นะคะทุกคนตาไปเรื่อยๆเลยนี่ได้ประมาณนี้ก็คือพอแล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะนํามาหมักไก่กันนะคะไก่หนึ่งตัวก็ประมาณนี้เลยนะคะเป็นไก่บ้าน นั่นเองเนาะใส่พริกแกงลงไปค่ะตามด้วยนะ้ำมันหอยนะคะก็วัตถุดิบตามที่เราชอบเลยนะคะใครชอบหมักแบบไหนก็หมักได้เลยเนาะผงชูรสน้ำตาลที่บ้านใช้ซอสฝาเขียวนะคะไม่อกี้ก็ใส่ซอสเนาะเสร็จแล้วนะคะผงปรุงรส1ช้อนนะคะคลุกเขาทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเดินไปเก็บผักนะคะแล้วก็ไปตัดใบตองนะผักที่มีนะคะก็วันนี้เลยเนาะจะมีหอมผักชีนะคะมะีใบ โหระพานะคะนิดหน่อยเนาะมีพิกเม็ดนะคะเสร็จแล้วแม่ก้อยก็จะนําใบตอกนะคะมาซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะนําไปนึ่งนะก็คือไก่วันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะคะไม่สามารถที่ว่าจะใส่อ่าชามกระเบื้องนะคะได้เนาะแม่ก้อยก็เลยนึ่งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะนําไปนึ่งแบบนี้เลยใช้เวลานึ่งไปประมาณ45นาทีเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วคะ่ะเมนูไก่นึ่งสมุนไพรวันนี้จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆคะ่ะ